ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุขณะนี้ยังมีสถานการณ์อุทกภัยใน 7 จังหวัด เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆกำลังเร่งสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย นายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กล่าวว่าอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน รวมทั้งร่องมรสุมกำลังแรงและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมจนถึงขณะนี้ มีพื้นที่ประสบอุทกภัย 24 จังหวัด แต่สถานการณ์คลี่คลายแล้ว 17 จังหวัด ยังคงมีสถานการณ์อุทกภัย 7 จังหวัด 10 อำเภอ คือจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ นครราชสีมา พิษณุโลก พะเยา ตาก และมหาสารคาม สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด จึงร่วมกับหน่วยทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมทั้งตรวจสอบและสำรวจความเสียหาย ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ ลงเล่นน้ำ พายเรือ หรือจับสัตว์น้ำในบริเวณที่มีน้ำไหลเชี่ยว สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หรือโทรที่สายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง